สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกับ ความสุข คนฟังลำ OFFICIAL อีกเช่นเคย มื้อนี้ตามคำขอครับ 1-7 วันนะครับ คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับท่านที่คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ในคลิปมาว่าแบบเป็นเดือนมันโดนโพดว่าซั่นว่าจำบ่ไหวว่าซั่นเอาเป็นว่า เฮ็ดเป็น 1 อาทิตย์เนาะครับเนาะมาให้พี่น้องได้รับทราบกันสิได้ติดตามได้แบบใกล้ชิดว่าซั่นว่าผู้อยู่ใกล้ก็สิได้ไปเบิ่ง ก็ ไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับให้เต็มทุกรอบทุกรอบคือจังเพิ่นลงไปกรุงเทพนี่แหละครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่2แล้วเนาะครับเนาะที่เพิ่น ของเดือนพฤษภาคม นี่แหละนะครับพร้อมแล้วก็ มาเบิ่งกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะไปติดตามเบิ่งผลงานสดๆด้านหน้าเวที ท่านที่บ่ได้ไปก็ สามารถที่สิ ซื้อตั๋วออนไลน์ได้นะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซื้อตั๋วโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปให้เพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะอนุมัติเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับหมู่บ้านนี้ผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ววันที่1พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะครับ1พฤษภาคมปี66ตลาดนินจาอมตะนคร ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดชลบุรี วันที่2พฤษภาคมนะครับสามแยกพระประแดงอาเขต อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ไกลมองใดไปเด้อนะครับพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ วันที่3พฤษภาคม ห้างวิทโก้โฮเซล หัวทะเลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันที่4พฤษภาคม บ้านเสือโก้กตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามขึ้นมาอีสานนะครับ2 มือแล้วนะครับที่ขึ้นมาอีสาน วันที่5พฤษภาคมบ้านเป็ดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จัดโดยซ้อเบียนะครับ ไปกันหลายๆเด้อนะครับขอนแก่นเฮา วันที่6พฤษภาคม บ้านตลาดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ไปกันเยอะๆนะครับอาญะคือเก่า วันที่7พฤษภาคม ที่ว่าการอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา พี่น้อง FC อยู่ไกลหม่องใดกะไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อนะครับสำหรับท่านที่ไปบ่ได้กะซื้อบัตรออนไลน์นะครับทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับติดตามข่าวคราวกันได้เดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
กอดเขาอุ่นบ่อายสมภาควันที่น้องพังให้สมหน่วยไข่ห่างเนาอยู่บ่ ลอยแช่ทางข่าวยานผู้เบาเก่าน้องน้ำตาคลอย่านไปแล้วอายนั้นพอหากแขนขาคอคือน้องตอนนี้